หมายเลข3กุ๊กไก่ เก็บตกมาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะได้เวลางามอย่างมีลีลาเพื่อความหรรษากะละแมแล้วนะคะข่าวแรกวันนี้ไปดูหมู่เฮาชาวแพร่เปิบหนอนลำเต้เต้
ไอ้ยาไอ้หนอนดุกดิกดุกดิกเนี่ยชาวบ้านกิ่วนาคเมืองแป๊เปิ้ลมักขนาดถึงกับลงทุนสลัดต้นมะพร้าวล่อให้ด้วงปีกแข็งมันมาวางไข่เป็นตัวอ่อนขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะเนี่ยแหละเจ้าอู้ เปิ้ลว่านะเขาเอาไปคั่วหรือโขกใส่น้ำพริกล่ำแต่แต่เจ้าไว้ตายนี่โอ้โหเล่นเปิบใส่ปากดิบๆอย่างกับอีปี้เนี่ย เก็บตกหมดสนับสนุนนะเจ้า
พี่กินอย่างนั้นแล้วมันจะไปกระดึกกระดือยในท้องพี่อะไรอย่างงี้เปล่าอ่ะโอ้ยเอาเมนูต่อไปดีกว่าเก็บตกบอกเลยได้ว่ากินได้ทุกคนค่ะเมนูนี้
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเย็นตาโฟเงี้ย ปากหม้อต้มยำงี้อู้ ก็ว่าแปลกน่ากินแล้วใช่ไหมโอ้ยแต่แค่นี้มันเสียวๆดูเบื้องล่างซะก่อนนะคะโอ้ย 2 in 1 คนอิ่มท้องน้องปลาอิ่มเท้ากับคุณขาเพราะนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวสปานางฟ้ากาแฟนะคะพัทยากลางนะจ๊ะกินด้วยจักรจี้ไปด้วย99 บาทขาดตัวค่ะแพ้
แต่อยากกินน่ะปลาเอ้ยไม่ใช่อยากกินก๋วยเตี๋ยวตายแล้ว ไม่อยากกินปลาโอ้ดีเนาะทั้งสองอย่างเลยแหมมันจะยังไงก่อนอร่อยก่อนหรือว่าจะสบายก่อนหรือสยิวก่อนไงก็ไม่รู้อ่ะต่อกันด้วยรูปถ่ายค่ะพ่อลูกนี่พิสดารมากสลับกันพ่อเป็นลูกลูกเป็นพ่อเอ้าเอาเขาเซ
รูปถ่ายครอบครัวบางบ้านว่าหามว่าแปลกแล้วนะนี่ดูซะก่อนสิคะคุณขาโอ้โหคิดได้ไงคะเนี่ยตัดหัวพ่อมาใส่หัวลูกตัดหัวลูกไปใส่หัวพ่อ หลอนไปไหมเนี่ยนี่แหละค่ะไอเดียอิตาพอลช่างภาพชาวเยอรมันเขาแล้วโอ้โหดูสิป้าจีนี่แห่ง CNN ก็เอาเชียร์ขอหลอนสลับหัวกับตุ๊กตาซะงั้น <laughs> ไปแล้ว
แต่เขาก็มีไอเดียสร้างสรรค์นะอันนี้คือขอยอมรับเลยแปลกดีมาหนึ่งคำคมค่ะอย่าขี้เซาตื่นเช้าไปใส่บาตรอย่าขี้ขลาดที่จะถามยามสงสัยอย่าขี้เกียจการทำงานให้ผ่านไปจงจำไว้ทั้งหมดนี้อย่าขี้ลืม จริงของเขาคุณชนะวีภูธนกูลอยู่ปทุมธานีค่ะมาเวลาของกาละแมและเก็บตกแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
เจ้าของคลิปสิรับรางวัลด้วยเด้อค่ะเด้อ
เก็บตกจบแล้วค่ะ เย้
LCD ใครๆก็แซวลงเขา